ฮัลโหลทุกคนตำแตงกุ้งสดมาเสิร์ฟแล้วจ้า อาหารอีสานง่ายๆเมนูนี้เดียนกินบ่อยๆ เวลาที่ได้ไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัด ก็จะชอบทำตำแตงรสชาติลาวๆให้กิน ซึ่งมันอร่อยและแซ่บนัวดีมาก เดียนคิดถึงไม่ได้ทานนานเลยขอจัดสักหน่อยวันนี้ ใส่แตงล้านกรุบกรอบพอนำไปคลุกเคล้ากับน้ำปลาร้ามันนัวจริงๆ และกุ้งสดเนื้อกรุบเด้งยิ่งทำให้เมนูนี้แซ่บคักเข้าไปอีก งานนี้ต้องจอยกันแล้วปะ ไม่รอช้าไปจดสูตรแล้วเข้าครัวกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม เทกุ้งสดลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือ โซดา น้ำแข็ง แช่ทิ้งไว้เพื่อให้กุ้งกรุบเด้งนะจ๊ะ นำไปแช่พักรอไว้ก่อนนะจ๊ะ มาที่ขั้นตอนต่อไป ล้างแตงล้านทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาสับเป็นเส้นๆจ้ะ เมื่อสับจนรอบแล้วฝานออกได้เลย ก็จะได้แตงล้านเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะจ๊ะ ทำแบบนี้ให้ทั่วทั้งลูกเลยเด้อ เสร็จแล้วเตรียมไปตำกันจ้ะ ขั้นตอนการตำใส่กระเทียมลงในครก ตำด้วยพริกแห้ง พริกแดงจินดา โขลกส่วนผสมให้พอแหลก ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำปลาร้า มะนาว มะเขือเครือ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีใส่แตงล้านที่เตรียมไว้ กุ้งสด คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เอาละเมื่อเข้ากันดีก็จัดเสิร์ฟเลยจ้ะ พร้อมทานค่ะเมนูตำแตงกุ้งสดสีสันน่าทานมาก ความกุ้งสดกรุบเด้งเข้ากับน้ำปลาร้าวันลดแล้ว เจอแตงล้านกรอบๆอีก คือเมนูนี้ยังไงก็ให้ใจเลยจ้ะ ทำตามกันได้เลยเด้อ แล้วอย่าลืมแชะรูปมาอวดกันด้วยนะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า